ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้กลับมาอีกครั้งนะครับหน้าคลองยายแก้วฝายน้ำล้น ทางซีกของตำบลหนองบานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับช่วงนี้ประมาณ เที่ยงเที่ยงนะครับของวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็มี ชาวบ้านมากมายนะครับที่มายกสะดุ้งหรือยกยอนะครับแล้วก็หว่านแห นะฮะบางคนก็มี ไอ้ แท่นหรือว่า <laughs> ที่หว่านข้างบนนะครับนะหรือบางคนก็ขี่เรือนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละคน ได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับก็เชิญชวนนะครับ บริเวณ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับตำบลหนองบัวบาน อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิหรือว่า ชาวชัยภูมินะฮะให้รู้จักว่าตรงตรงนี้บริเวณ ปากคลองยายแก้วนะครับมีการ หาปลานะครับนะฮะหรือคนที่จะมาซื้อปลาในราคาที่ ถูกนะครับก็มาที่นี่ได้นะในช่วงนี้นะครับอ่ามามาลุ้นนะครับ อันนี้เป็นยอของน้าสมบูรณ์นะครับนะฮะ เป็นยังไงครับมีเฮเปล่าครับ อ้าวนะครับ มีบ้างนะครับมีบ้างนะครับก็จะเป็น ปลาอะไรบ้างครับมีปลาอะไรบ้างครับนะ
ขาว
ปลาขาวนะครับ
ขาวต้อย
ปลาสร้อยนะครับทางภาคกลางเขาเรียกปลาสร้อยนะครับ อันนี้เป็นสะดุ้งใหญ่ กี่นิ้วกี่ศอกนะครับตัวนี้ครับ
ห้าศอกสามเซน
สิบห้าศอกสามเซนนะครับก็ใหญ่พอสมควรนะครับระดับโปรนะครับมืออาชีพเท่านั้น นะ เดี๋ยวขอยกปลาให้ดูหน่อยนะครับว่า ได้เยอะแค่ไหนนะครับเผื่อ ทางบ้านจะน้ำลายไหลมายกเหมือนกัน โอเคเอาสะดุ้งลงก่อนครับ
บ่หลายดอก
อ่ามาดูครับ โอ้ไหมครับเห็นไหมฮะ อ่าประเมินสถานการณ์ว่ากี่กิโลครับ โอ้โหโอ้โหครับเห็นไหมฮะ ตัวนั้น ปลา ปลา
ปลาจอก
อ๋อปลาจอกนะครับน่าจะอยู่ประมาณโล ไปปลาย
สามโล
เออ โอเคครับอันนี้คือ สะดุ้งของทางน้าสมบูรณ์นะครับ ก็ เป็นฤดูการหาปลานะครับในช่วงฤดูน้ำ ออกนะครับน้ำบริเวณนี้ไหลมาจากลำน้ำชีนะครับ ปากทางลำน้ำชีวิ่งเข้าสู่บึงละหาร อำเภอ จัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไป เจ้าอื่นๆนะครับให้ดูบรรยากาศว่าเขาได้ปลามากน้อยเพียงไหน นะ อ้าวไปกันเลย ดูการหว่านแหนะครับนะก็มีผู้ช่วย กัปตัน กัปตันเรือนะครับนะ นี่กัปตันนะฮะ เรือค่อนข้างจะเหมือนไททานิก เออ อย่าพาล่มนะครับ เออจะได้ภาพช็อตเด็ด เดี๋ยวมาดูนะครับว่า จะได้มากน้อยแค่ไหนกับการหว่านครั้งนี้นะครับ นานหน่อยถ้าทางจะได้เยอะนะครับ
เออ ใครมาอยู่แถวนี้ พี่รันไปไหน พี่รันได้ไหม
โอ้โห
ข้ามข้ามไปอยู่กับพี่
ครับ อ่าฮะเพราะเนื่องจากว่าติด
เอาแหวานเลยที่เฉยนี่แหละ
ติด น่าจะ
รันมารับน้องดึง
ติด ติดตอติดอะไรที่อยู่ข้างล่างฮะทำให้ปลาออกนะครับ
ลอยเส้นนะเมื่อวานเล่นนี่เฉย
โอเคครับ
ลอยเส้นนะ
ขอบคุณครับ
แหประมาณนั้น
อ่ะครับมาอีก หนึ่ง บริเวณทางน้ำไหลนะครับของ ปากคลองยายแก้วนะครับก็มาลุ้นการหว่านแหนะครับ ช่วงนี้น่าจะมีปลาเริ่มเข้านะครับ ก็ หลายคนนะครับที่สังเกตดูนะครับยกขึ้นก็มีเต็มแหทุกคนนะครับ อ่ะเรามาลุ้นกันครับนะพี่น้องทางบ้านช่วยลุ้นด้วยนะครับว่า จะยังไงทางนู้นหว่านไปแล้วครับ
อืม ไม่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 
อ้าว เรียบร้อยครับนะครับทีนี้เรามาลุ้นกัน ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับว่าน้ำเนี่ยจะไหลไปทางนู้นนะครับแหก็จะไหลตามน้ำไปนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเดินกลับมานะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มีนะฮะ มีทั่วไปครับนะฮะตอนนี้มีทั้งการหว่านแหแล้วก็ยกสะดุ้ง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ
น้ำมันแรงมากเลยครับเสากำลังจะหัก
โอ้โหน้ำตอนนี้น้ำแรงมากครับ อันตรายนะครับ แอดมินถ่ายแล้วก็คงจะต้อง รีบขึ้นนะครับเพราะว่าอยู่กันหลายคนไม่ปลอดภัยฮะ น้ำหนักเยอะ
ภาษาไทยเรียกว่าฮานมันจะหักเลย
เออ <laughs> เดี๋ยวก็บอกว่าฮานมันจะหักนะฮะ อ่านะครับ เริ่มตึงแล้วฮะ
น้ำเนี่ย
แหน่าที่ไปไกลละ เออไกลไกลนะครับเออ
พูดแล้วพูดนะไอ้
ไปไปกับไปได้แล้วนะ
นะครับ
มันนี่ดึงไว้นะ
นะฮะ ไปไกลมากเลยครับแห นู่นเลยครับเดี๋ยวก็ค่อยๆสาวขึ้นมา นะ เดี๋ยวมาลุ้นปลาขาวไปด้วยกันนะครับโอ้โห
โอ้ยได้ปลาข้าวเลย
ปลาขาวหรือปลาขาวก็ไม่รู้นะฮะ
เขาก็บอกว่า มือแดงมือพองเหมือนว่า
โอ้ โห อ่า อ่ะ หัวขึ้นมาแล้วครับโอ้โหฮะ เอาละครับไม่ผิดพลาดหวังแน่นอน
ค่อยๆเด้อพี่เด้อนั่นปลาหักเด้อ
เออ ไม่ผิดพลาดหวังแน่นอนครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับอ่านะครับ ได้มาตั้งแต่หัวแล้วครับ อ้าว อ้าว อ้าวมาแล้วครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆ
ค่อยบรรจง
ค่อยๆฮะ
น้ำมันแรงน้ำมันแรง
ดู ดูคนลุ้น นะครับ ในช่วงระหว่างที่รอนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ ให้กับ ชาวตำบลใกล้เคียงของตำบลหนองบัวบานอำเภอจังหวัดจังหวัดชัยภูมินะครับถ้าใครสนใจนะครับที่จะมา ทำกิจกรรมตกปลา หว่านแห ยกสะดุ้งนะครับ ก็เชิญนะครับที่คลองยายแก้วนะครับ ได้หรือ คนที่จะมาซื้อปลานะครับสดๆเป็นๆไปปล่อยก็ได้นะครับ ยังแบบ ยังยังหายใจอยู่ว่างั้นครับเขาเรียกว่าปลาสดๆนะครับปลาเป็นๆนะฮะ ในราคาที่ไม่แพงครับนะครับ คนแถวนี้เขาบอกว่ากินจนเบื่อแล้ว
ปลากินอร่อย
เออปลาอร่อยนะครับปลาแม่น้ำนะครับ อ่าเราใกล้แล้วครับเรามาลุ้นกันครับ
ธรรมชาติ ไม่ได้ปะ
อ่า เรามาลุ้นกันครับแมตช์ช็อตเดียวนะครับให้ช็อตเดียวนะครับเดี๋ยวไปลุ้นคนอื่นนะครับเดี๋ยวช็อตเดียวนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ที่หนองบัวบาน Channel นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะครับว่าดูจากที่ไหนนะครับเอามาลุ้นกันครับ
โอ้ได้โอกาส
อ้าว โอ้โห
โอกาสได้ไหมได้หลายๆได้ไหมเพื่อนล้มให้มันน่ะ
โอ้โห
ได้บ่พี่
อ้าวโอเคครับ เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับโอเคครับมีปลาหินมาด้วยนะครับ <laughs> ปลาหินมาด้วยโอเคครับ
เยอะแยะเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ ให้โอกาสถ่ายทำนะครับช่องหนองบัวบาน
ครับผม
Channel นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าดูจากที่ไหนนะครับหรืออยากให้ไปถ่ายทำอะไรบอกด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปเจ้าอื่นนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับโอ้
เดี๋ยวเรามาลุ้นเจ้านู้นกันนะครับ ไม่ได้ลุ้นตอนหวานนะครับลุ้นตอนยกปลาขึ้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ว้าว ไม่ธรรมดาครับคุณพี่เสื้อแดง ไปแล้ว เมียบอกว่า ไม่ได้ร้อยโลห้ามกลับบ้านโอเคครับ เดี๋ยวไปเจ้าอื่นต่อครับครับตัดมาทางนี้นะครับอันนี้ แม่ค้า ขายน้ำนะครับ แม่แม่ตั๊กใช่ไหมครับ มาทำการ ยกสะดุ้ง เล็กด้วยนะฮะ หรือใครต้องการที่จะซื้อน้ำก็เรียกได้นะครับ อ้าวเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่า แม่ตั๊กจะโชคดีหรือเปล่า มาแล้วครับ อ่า อ่ามาดูกันครับ อ่ามีตัวครับมีตัวครับ แต่ยังไม่เยอะ โอเคครับเดี๋ยวตัดไปเจ้าอื่นนะครับนะทางนู้นก็กำลัง ลากแหอยู่ครับ ดูนะครับ แหสีม่วงสดใสครับ ว้าวครับทางนี้ไปอีกแล้วครับ มาลุ้นแหสีม่วงกันครับ มีตัวไหมครับ อาจจะมีตัวอยู่บ้างครับแต่ไม่เยอะครับ โอเคครับตัดไปเจ้าอื่นครับโอเคครับตอนนี้มาดูเซียนเนตรนะครับเนี่ยบาทแรกนะครับบาทแรกอ้าวสโล เอ้า นี่นะครับโอ้โห แตกเป็นสุ่มเลยครับแตกเป็นสุ่ม ทางนี้ก็ยกนะครับมาลุ้นด้วยกันนะฮะชัดๆ อ่ามาแล้วครับ
มันเคยว่ามันหนีบเข้ามาทางไหน
อ้าวเยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ครับ โอเค ปลา ประมาณสองเซนนะครับ อ่ะ
หลอดบัด
มา มาดูเซียน เนตใกล้ๆนะครับ มาดแรก เอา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  โอ้
ตายแล้ว
พี่น้องเออ
โบเบ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นลูกชายต่อครับ โอ้ โอ้โหเกือบจะโดนตากล้องครับ
เนี่ยแล้วจะไปยืนนี่แหละ มองเขาบ้านเนี่ย
โอ้ได้ภาพที่สุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ไม่ผ่าน
นั่ง
เที่ยววันเขาบอก อืม หมดแล้ว วันทุกเที่ยวเป็นของนะ แม่งพ่อบอลไง
นะครับ ก็ อีกไม่เกิน หนึ่งนาทีครับได้รู้ผลว่าเป็นยังไงบ้างครับ เห็นไหมครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อ๋ออย่าดังมีพลาดแล้ว
ฮะ เป็นไง
โอ้โหได้ตัวหนึ่ง
โอ โอเคครับ
ได้ตัวหนึ่ง
ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับหนึ่งตัวครับ อือปลาตื่นกล้องฮะ ครับมาลุ้นกันอีกทีครับกับ ทางด้านฝั่งนี้นะฮะ เมื่อกี้ พอดีไม่ได้ถ่ายเจ้านี้นะครับ ก็ เต็มแหเลยฮะ ส่วนมากจะเป็นปลาแปบนะครับ มาดู อีกครั้งครับว่าจะเป็นอย่างไร มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ตั้งแต่ต้นเพาเลยครับ ว้าวโอเคครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ เอ่อเซียนโจครับ มาดู มาดูเซียนโจครับ ว้าว อาจจะมีติดมาบ้างนะครับ มาลุ้น เซียนแลดูนะครับว่า เต็มแหหรือเปล่า หลังจากที่ หยุดพัก หลายชั่วโมง ดึงไม่ขึ้นแล้วครับ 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 อ่าลุ้นลุ้นครับลุ้นครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่มีอยู่ไม่ฟาวครับ หนึ่งแต้มหรือสองแต้มครับ โอเคครับท่านผู้ชม นะสำหรับวันนี้นะครับวันที่เก้าเดือน กันยาสองห้าหกหกนะครับ นะช่วงนี้ก็ ล่วงเลยเวลามา หลายชั่วโมงนะครับบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็คงจะ ตัดไว้ เพียงเท่านี้นะครับก็ชมบรรยากาศนะครับที่ ชาวบ้านนะครับได้มา หาปลาในช่วงฤดูกาล น้ำ หลั่งนะครับที่ เข้าบริเวณ คลองยายแก้วไปสู่บึงละหานนะครับอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ ขอประชาสัมพันธ์สำหรับทุกท่านนะครับที่จะมาทำกิจกรรม หว่านแห ตกปลายกสะดุ้งหรือยกยอนะครับ ก็มาได้นะครับ ช่วงที่น้ำยังไม่เยอะนะครับ เยอะแล้วก็ยังทำได้อยู่ครับ โอเคครับ ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ